ถ้าไม่มีคลิปรีวิวสินค้าเนี่ยมันจะทำให้การขายของเราเนี่ยมีจุดอ่อนนะครับ การขายของเราจะขายได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องมีคลิปรีวิวสินค้าด้วยนะครับ คลิปรีวิวเนี่ยจะไปอยู่ใน customer journey นะครับหรือตัวที่เป็น funnel กรวยกรองเนี่ยก็ตรงที่เป็นตัว evaluation กับตัว decision นะครับ evaluation เนี่ยก็คือเรื่องของการที่จะทำยังไงให้ลูกค้าหาข้อมูลของเราให้ได้นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าเราจะเข้าไปหาใน Google นะครับว่า search ชื่อ search รุ่น search อะไรอย่างนี้ ถ้าเราไม่มีคลิปรีวิวสินค้าให้เขาได้ดูนะครับเขาก็จะไปเห็นของคู่แข่งนะครับ คู่แข่งมีคลิปรีวิวสินค้า เขาก็จะไปดูของคู่แข่งเลยว่าไอตัวนี้เป็นยังไง มันใช้ยังไง มันดูดได้ไหมตามซอกมันดูดแบบไหน ที่สำคัญคือถ้าเราใส่ฟีเจอร์และฟังก์ชันลงไปในคลิปรีวิวอย่างเช่นรีวิวว่าไอ้เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้มันสามารถทำงานได้ทุกสภาพนะครับ ดูดน้ำก็ได้ ดูดฝุ่นก็ได้ ดูดที่นอนก็ได้นะครับไอเนี้ยเราจะได้เปรียบนะครับ เวลาเขาเข้ามาดูแล้วเนี่ยไอตัวนี้จะเป็นตัวที่มันจะบอกเขานะครับว่าสินค้าเรามีฟีเจอร์และฟังก์ชันยังไงนะครับ รวมถึงเรื่องของการบริการด้วยนะครับ ถ้างานบริการเนี่ยมีคนที่มาพูดนะครับว่าเคยใช้บริการเราแล้ว แล้วมัน perfect มันดูดียังไงนะครับ หรือเขาใช้บริการเราแล้วเขา happy ยังไงนะครับ อันนี้คือจุดได้เปรียบอันหนึ่งนะครับ ที่คลิปรีวิวมันทำหน้าที่ของมันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกรวยกรอง funnel เนี่ยหรือไอ้เส้นทางของ customer journey เนี่ยมันต่อไปเรื่องของ decision ได้นะครับ decision คือเวลาที่เขาดูแล้วแล้วเขามั่นใจในสิ่งที่เราเป็นหรือสิ่งที่สินค้าตัวนั้นตอบโจทย์ pain point เขาได้นะครับ เขาก็จะตัดสินใจได้เลยนะครับ ว่าเขาจะซื้อตัวนี้ได้นะครับ จากข้อมูลต่างๆที่เราให้เขาไปเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคลิปรีวิวสินค้านะครับ ความสำคัญมันจะไปอยู่ตรง evaluation แล้วก็ตัว decision นะครับ หรือตรงที่เราดีไซน์ต่างๆ เอาไว้เพื่อที่จะรองรับ customer journey ในส่วนนี้นะครับ เพราะนั้นมันจะมาหลังจาก awareness แล้วก็ interest นะครับ awareness คือให้จำก่อนนะครับ ว่าสินค้าเรายี่ห้ออะไรรุ่นอะไร interest คือการที่เขาเข้ามา ซักถามตอบถามหรือเข้ามามีการดูของเราแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้เราไปวางโครงสร้างใน อย่างเช่น sales page หรือ landing page อะไรต่างๆ ที่คือ interest แล้วก็ให้มาที่หน้านี้ เพราะว่าเขาจะต้องเห็นรีวิวตัวนั้นนะครับ แล้วรีวิวตัวนั้นจะเป็นตัวตอบโจทย์ เขาเลยว่าเขาจะต้องซื้อสินค้าตัวนั้นด้วยเหตุผลอะไรอ่ะแล้วนี่ก็คือคลิป 1 ตัวที่เข้าไปสนับสนุนโครงสร้างของ customer journey นะครับ ก็ติดตามกันไว้นะครับ ผมเองมีประสบการณ์จากการทำ production นะครับมา 10 กว่าปีกับ 20 ปีแล้วครับ ก็มีเรื่องราวต่างๆ ที่เราได้ทำงานกับเพื่อนเอเจนซี่ กับลูกค้าโดยตรงนะครับ pain point ต่างๆ insight ต่างๆ ที่เราเห็นแล้วก็เอาเรื่องจริงนะครับ เอาภาคปฏิบัติเนี่ยมาผสมกับภาคทฤษฎี แล้วเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันจะต้องทำแบบไหนยังไง ให้เราตอบโจทย์ลูกค้าเรามากที่สุด ให้เราขายของให้ได้ มากที่สุดจากการที่เราลงทุนน้อยที่สุดนะครับ จากการทำสื่อนะครับ แล้วเจอกันครับ